แต่ถ้าเกิดเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual นะครับ ก็จะเข้าทฤษฎีที่ว่าทางตรงบันทึกงานระหว่างผลิต ทางอ้อมบันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ จึงเดบิตด้วย งานระหว่างผลิต สำหรับค่าแรงทางตรง และค่าแรงทางอ้อมก็ใช้คำว่าค่าใช้จ่าย การผลิต และก็ตั้งค้างเป็นหนี้สินไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้จ่ายนะครับ จึงเครดิตด้วย ค่าแรงงาน ค้างจ่าย ภาษี หัก ณที่จ่าย ประกันสังคม ค้างจ่าย และ ระยะเวลาผ่านมานะครับ เราได้ จ่ายค่าแรงให้กับพนักงานนะครับ การบันทึกจ่ายค่าแรงก็คือนะครับ เราก็จะต้องมีการล้างหนี้สินออกไปนั่นเอง เราเคยตั้งหนี้สินเอาไว้ทางด้านเครดิตนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะชำระหนี้กัน ก็ล้างออกก็คือการเดบิต ค่าแรงงาน ค้างจ่าย ล้างหนี้สินออก และถ้าจ่ายเป็นเงินสดนะครับ ก็เครดิตด้วยเงินสด การบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ล้าง หนี้สินนะครับ ก็คือเดบิต ค่าแรงงาน ค้างจ่าย และเครดิต เงินสด ต่อไปนะครับ กรณีที่มีค่าใช้จ่าย ในการผลิตเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะครับ เราจะลงบัญชีอย่างไรดีนะครับ กรณีค่าใช้จ่ายการผลิตเกิดขึ้นจริงนะครับ มาดูที่การบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic ก่อนนะครับ ก็จะลงไปตามที่เกิดขึ้นจริงเลยนะครับ เช่น ถ้ามีค่าเสื่อมราคาเกิดขึ้นนะครับ เราก็ทราบว่าเวลาบันทึกค่าเสื่อมราคาก็คือการเดบิต ค่าเสื่อมราคา สมมุติว่าเป็นเครื่องจักรนะครับ อยู่ในโรงงาน ก็ต้องมาคู่กับ ค่าเสื่อมราคา สะสม เครื่องจักร นะครับ แล้วถ้าเกิดมีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟในโรงงานนะครับ ก็ ลงโดยเดบิต ค่าน้ำค่าไฟ โรงงาน เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดจ่ายเป็นเงินสดก็เครดิตด้วยเงินสด เป็นเช่นนี้นะครับ ในรายการเดียวกันนะครับ ก็คือมีค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรและมีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟโรงงานเนี่ย แต่เป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual นั้น จะลงอย่างไร เรามาดูกันนะครับ แบบ perpetual นั้นนะครับ ขาด้านเดบิตเนี่ยจะต้องลงด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิต หมายความว่า ตัวนี้นะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการบันทึกบัญชีแบบ periodic เนี่ย ขาด้านเดบิตเนี่ยนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ จะเปลี่ยนจากชื่อของมันเนี่ยเป็นคำว่า ค่าใช้จ่าย การผลิต เปลี่ยนค่าใช้จ่ายนะครับ ใช้คำนี้แทนนะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ขาด้านเครดิตก็ลงเหมือนเดิม เช่น เครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องจักรก็ลงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เครดิตด้วยเงินสดก็ลงเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่เพียงขาด้านเดบิตนะครับ ใช้ชื่อเป็นคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเท่านั้นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะครับ เมื่อมีการลงบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic กับ perpetual แบบ perpetual นั้นจะต้องปรับชื่อที่เป็นค่าใช้จ่ายนั้น ใช้คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ กรณีที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนอกเหนือกระบวนการผลิตนะครับ ก็จะลงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบ periodic หรือแบบ perpetual ก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีการจ่ายค่าเช่า ซึ่งค่าเช่าอยู่นอกกระบวนการผลิตนะครับ แบบ periodic ก็จะเดบิตด้วยค่าเช่า และเครดิตด้วยเงินสด แบบ perpetual ก็จะลงเหมือนกัน เดบิตด้วยค่าเช่า และเครดิตด้วยเงินสด คือจะไม่เปลี่ยนชื่อ เนื่องจากว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกกระบวนการผลิต แต่ถ้าเกิดมันเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ในกระบวนการผลิตเนี่ยคำว่าค่าเช่านี้ก็ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ แต่เนื่องจากโจทย์ตรงนี้เนี่ยผมสมมุติว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายนอกกระบวนการผลิต ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการลงบันทึกบัญชีแบบ periodic หรือแบบ perpetual ก็ตาม ก็จะต้องลงด้วยชื่อของมันตามปกตินะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่ มีการปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเข้างานระหว่างผลิตบ้าง นะครับ การบันทึกบัญชีแบบ periodic นั้นจะไม่มีการปิดบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตเข้างานระหว่างผลิต เนื่องจากว่าการบันทึกบัญชีแบบ periodic นั้นนะครับเขาไม่เคยมีการบันทึกคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ แต่การบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual นั้นเขาบันทึกด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิต ดังนั้นในหัวข้อนี้ก็คือการที่จะปิดค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับเข้างานระหว่างผลิต จึงลงบันทึกบัญชีแค่เพียงฝั่ง perpetual เท่านั้นนะครับ เมื่อเราต้องการปิดค่าใช้จ่ายการผลิต เราก็ทราบกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นนั้นมันเคยลงทางด้านเดบิต เมื่อเราต้องการปิดมันนะครับ เราก็นำมันไปไว้ทางด้านเครดิต ปิดเข้างานระหว่างผลิตนะครับเราจึงเดบิตด้วย งานระหว่าง ผลิต ในจุดตรงนี้นะครับผมจะขออธิบายหน่อยนะครับว่าที่มา ที่ไปของสิ่งตรงนี้ที่ผมกำลังอธิบายนั้นเป็นอย่างไร คือเมื่อเราเนี่ยนะครับได้ทำการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual ผมเคยบอกว่า วัตถุดิบ ทางตรง ก็จะต้องบันทึกด้วยคำว่างานระหว่างผลิต ค่าแรง ทางตรง ก็จะต้องบันทึกด้วยคำว่างานระหว่างผลิต และ ค่าใช้จ่ายการผลิต ก็จะต้องบันทึกด้วยคำว่างานระหว่างผลิต แต่ถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับ วัตถุดิบทางตรงตอนที่เราเบิกใช้ไปเนี่ยเราก็บันทึกด้วยงานระหว่างผลิต ค่าแรงทางตรงเมื่อเราบันทึกบัญชีเราก็บันทึกด้วยงานระหว่างผลิต แต่ค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้บันทึกด้วยคำว่า งานระหว่างผลิตเลย นะครับดังนั้นเราก็จะมาทำการบันทึกให้มันเป็นงานระหว่างผลิตในขั้นตอนนี้นั่นเองก็คือปิดค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับเพื่อโอนค่าใช้จ่ายผลิตนั้นเข้างานระหว่างผลิตนะครับนี่ ต่อไปนะครับเราก็มา ดูในส่วนของ เมื่อเราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรสินค้าที่เราผลิตเสร็จเนี่ยนะครับ เมื่อเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic เมื่อผลิตเสร็จก็จะไม่มีการบันทึกบัญชีใดๆเพราะว่าเขารอตรวจนับทีเดียวเลยตอนสิ้นงวด แต่ถ้าเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual เมื่อไหร่เนี่ยผลิตเสร็จก็แปลว่ามีสินค้าสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น สินค้าเป็นสินทรัพย์เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแบบ perpetual นั้นเขาจะต้องบันทึกบัญชีนะครับ ดังนั้นเมื่อมีสินค้าเพิ่มขึ้นจากการผลิตสินค้าเป็นสินทรัพย์นะครับเมื่อมันเพิ่มขึ้นจะต้องลงทางด้านเดบิตผมจึงเดบิตด้วย สินค้า สำเร็จรูป และเมื่อผลิตเสร็จแล้วเนี่ยงานระหว่างผลิตเนี่ยก็ไม่ควรผลิตแล้วเพราะมันผลิตเสร็จแล้วนะครับเราจึงล้างงานระหว่างผลิตนะครับงานระหว่างผลิตปกติเนี่ยมันจะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับเมื่อเราต้องการจะล้างมันก็คือต้องการปิดมันนะครับเราจึงนำมันไปไว้ทางด้านเครดิต นี่นะครับก็คือการลงบันทึกบัญชีเมื่อผลิตสินค้าได้นะครับแบบ periodic นั้นจะไม่ลงบันทึกบัญชีนะครับ ต่อไปนะครับมาดูกรณีที่ถ้าขายสินค้าได้บ้าง การบันทึกบัญชีแบบ periodic นะครับเมื่อขายสินค้าได้ก็จะต้องเดบิตด้วยเงินสดสมมุติว่าได้เงินสดเข้ามานะครับ และก็รับรู้เป็นรายได้นะครับจึงเครดิตด้วย ขายสินค้า ลงบันทึกบัญชีแค่นี้นะครับ แบบ periodic แบบ perpetual นะครับ ก็จะลงบันทึกบัญชีเหมือนกันก็คือการเดบิตด้วยเงินสด ถ้าขายได้เงินสด และก็เครดิตด้วยขายสินค้า บันทึกเป็นรายได้ แต่แบบ perpetual นั้นนะครับ จะต้องลงบันทึกบัญชีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบัญชี เนื่องจากเมื่อขายสินค้าออกไปนั้น สินค้าของเรามันลดลง แบบ perpetual เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมูลค่าของสินค้า สินค้าเพิ่มขึ้น สินค้าลดลง ควรจะต้องบันทึกบัญชีด้วย เมื่อเราขายสินค้าเนี่ยสินค้าลดลง แบบ perpetual ก็ควรจะต้องมีการลดยอดสินค้าลง สินค้าเป็นสินทรัพย์นะครับ เมื่อต้องการลดยอดจึงลงทางด้านเครดิต เราจึงเครดิตด้วยสินค้าสำเร็จรูป และบันทึกว่าได้ขายก็คือบันทึกต้นทุนขายนั่นเอง เป็นค่าใช้จ่ายนะครับจำได้ไหมครับ ผมเคยบอกว่าเมื่อเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual แล้วนะครับ ต้นทุนขายเนี่ยเราจะทราบข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเลยจากบัญชีแยกประเภท เพราะว่าเมื่อเราขายแล้วก็บันทึกต้นทุนขายเห็นไหมฮะลงสองบัญชี เมื่อรับคืนก็จะต้องมีการล้างต้นทุนขายออกไปนะครับนี่คือที่มานะครับว่าการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual นั้นจะต้องลงต้นทุนขายทุกครั้งที่มีการขายและมีการรับคืนด้วยนะครับ